คิดดูถ้าคุณอายุ 42 คุณคิดว่าร่างกายของคุณจะยังฟิตอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผม ถ้าผมอายุ 42 แค่ออกมาวิ่งได้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ผู้ชายคนนี้ครับ อายุ 42 แต่ร่างกายยังสด ยังฟิต เหมือนวัยรุ่น 24-25 ไฟต์ล่าสุดในศึกวันลุมพินี 126 วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา เขาสามารถดับซ่านักมวยจากเมียนมา ตุยลินทัศน์วัย 22 ปี ที่ฟอร์มของเขาก่อนหน้านี้ 6 ไฟต์สามารถเอาชนะไปถึง 5 ไฟต์ได้ และแม้ว่าอายุจะห่างกันถึง 20 ปี และโดนนับไปก่อน แต่เสือเฒ่าวัย 42 ก็ไม่ทิ้งลาย สามารถโชว์ความเก๋าเอาชนะมาได้แบบเหนือชั้นมากๆ และนี่คือ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวยิม
เป็นความสำเร็จของ 3A ไก่ย่าง5ดาวครับเขาก็ได้รับการสนับสนุนมาจากเพชรยินดี
3A เกิดที่บุรีรัมย์ครับ จังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตนักมวยชั้นดีในภาคอีสาน เป็นลูกคนกลาง และมีพี่ชายและน้องสาวอย่างละคน และฐานะทางบ้านของเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยมากครับ เรียกได้ว่าปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นจนอายุ 9 ขวบ 3A ก็เริ่มเข้ามาชกมวยแล้วครับ โดยชกครั้งแรกที่งานวัด ชกแบบไม่เคยฝึกมวยไทยมาก่อน อาศัยใจสู้ บู๊แหลก สู้ยิบตาจนสามารถเอาชนะน็อกมาได้ในยกที่ 2 และได้ค่าตัวมา 100 บาทกลับบ้านไป หลังจากนั้นก็เริ่มชกมวยมาเรื่อยๆครับ สั่งสมกระดูกจนได้ย้ายเข้ามาชกที่กรุงเทพ พอย้ายมาชกที่เมืองกรุง 3A กลายเป็นมวยเก่งที่หาตัวจับได้ยาก และอาวุธที่เป็นจุดแข็งของเขาเลยคือ แข้งซ้ายที่รุนแรงและรวดเร็ว จนแฟนมวยให้ฉายาว่า ซ้ายไฟลามทุ่ง เปรียบเหมือนการเตะที่หวังผล เหมือนไฟป่าที่ลุกแล้วดับยาก จนเคยได้รับการยกย่องว่าเตะได้เร็วและแรงที่สุดในโลกอีกด้วย ดีกรีของ 3A นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เขาชิงแชมป์สถาบันหลักครั้งแรกเมื่ออายุ 18 ปี แต่ไม่ได้เข็มขัดแชมป์ครั้งแรกเมื่ออายุ 21 ปี และเคยได้ครองแชมป์สถาบันหลักถึง 6 เส้น คือแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ เวทีมวยลุมพินีและประเทศไทย แชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ เวทีมวยลุมพินีและประเทศไทย แชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ และแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ จากสภามวยโลก WBC มวยไทย และช่วงหนึ่งของชีวิต 3A เคยตกต่ำจนหันไปเป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่เกือบครึ่งปี ก่อนที่เขาจะหวนคืนสังเวียนมวยภายใต้สีเสื้อ ไก่ย่าง 5 ดาว ตอนอายุ 25 และสามารถสร้างชื่อเสียงจนติดลมบนอีกครั้ง 3A ยังคงโลดแล่นอยู่ในสังเวียนมวย จนกระทั่งอายุ 32 3A ตัดสินใจอำลาวงการมวย และผันตัวไปเป็นครูมวยที่ยิมอีโวประเทศสิงคโปร์ แต่เสือยังไงก็ยังเป็นเสือครับ เขาเห็นรุ่นพี่ เดชดำรง คว้าแชมป์โลกวันรุ่นสตรอเวท MMA นั่นจุดประกายให้ 3A กลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ของตัวเอง ชีวิตในแวดวงมวยของเขาดำเนินมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งได้มีโอกาสเข้ามาชกในรายการ ONE Championship โดยไฟต์แรกก็เจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในกติกามวยไทย แต่ 3A ก็พ่ายแพ้คะแนนแบบเอกฉันท์ในไฟต์แรก แต่เพียงไฟต์ที่ 2 เท่านั้นครับ 3A สามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย รุ่นฟลายเวทมาครองได้ในวัย 34 ปี ตามมาด้วย ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทและ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทจนได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาชายที่ครองเข็มขัดแชมป์ได้มากที่สุดถึง 3 เส้น ปัจจุบันแม้ว่า 3A จะไม่มีเข็มขัดแชมป์อยู่แล้ว แต่ตลอดระยะเวลา 30 ปีในอาชีพนักสู้ 3A สามารถเป็นที่รู้จักของแฟนมวยทั่วโลก และเป็นนักมวยที่ไม่มีประวัติด่างพร้อย แน่นอนว่าความสำเร็จของ 3A จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ หากถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ